สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องทัวร์อร่อยนัวค่ะ วันนี้เรามาอร่อยกันเลยค่ะ กับของโปรดของใหม่แกงหน่อไม้ค่ะ แกงเปอะหน่อไม้จ้า เครื่องเคียงก็จะมีแคบหมู ไข่ต้มยางมะตูม อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะ ใหม่ซื้อมาค่ะ ถั่วพูค่ะ เสียดายไม่มีกระเฉดกับกระถิน แล้วก็ผักอะไรไม่รู้ ภาษาไทยเรียกอะไร บ้านหนูเอิ้นว่าผักแว่น กินกับแกงหน่อไม้เข้ากันสุดๆ ไม่พูดเยอะนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ปาก อันนี้ใหม่ใส่หมูด้วย เพื่อให้รสชาติของเขากลมกล่อม ใส่หมู ใส่หมู ใส่มันหมู จะอร่อยมาก อร่อยมาก กินหยังก็บ่แซ่บคือของบ้านเฮาเด้ คำโตๆ จ้า อร่อย โอ้ย ติดพริก ใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยนะ ต้องระวัง ใส่เองก็ระวังเอง เดี๋ยวระเบิดปาก พริกสด อร่อยมาก ทำแกงครั้งนี้ ประสบความสำเร็จมาก ใหม่แกงใส่ฟักทองแล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็หมู เนื้อหมู ใส่เนื้อหมูจะทำให้ น้ำซุปของเรา น้ำแกงของเรา กลมกล่อม กินกับถั่วพูเข้ากันนะทุกคน มันจะชูรสของแกงให้กลมกล่อมขึ้น มาเด้อจ้ากินแกงหน่อไม้นำกันจ้า กินหลายๆคนแซ่บ กินแกงหน่อไม้ใช่ไหม ที่บ้านนะ บ้านหนึ่งแกงแล้วก็ จะเรียกเพื่อนบ้านมากิน ใหม่ก็ชอบไปกินกับพวกพี่ๆเขาอร่อยมาก มันต้องกินหลายๆคนอ่ะ ถึงจะอร่อย แกงมาร้อนๆเขาไปหามาสดๆเลยนะ แล้วก็แกง แล้วก็เรียกกัน มากิน เหมือนที่ทุ่งนาเวลาทำก็ เรียก เพื่อนบ้านเรียกญาติ หลายๆคนมากินกันเป็น10คนเลย ตั้งหลายๆวงข้าว แล้วก็กินอร่อยมาก พอมาอยู่ไทยใช่ไหม แต่ก่อนเพื่อนอยู่ด้วยกันสองคนสามคน วันหยุดก็จะนัดกันละ <laughs> แกงหน่อไม้ไหม ทำส้มตำไหม ก็กินสนุกมากเลยนะ มีเพื่อนกิน เดี๋ยวนี้แยกย้ายกันคนละทิศคนละทาง ต่างคนต่างไปเติบโต สักคำบอ อร่อยแบบหยุดไม่อยู่ ดูข่าวผู้หญิงโดนหลอกไปขายที่อินเดียน่าสงสารมากนะ คนไทยหลอกคนไทย พาไปอินเดียแล้วก็บอกว่าทำร้านนวด พอไปแล้วให้เขาไปขายบริการ พอไม่ทำก็ทุบตี ขังไว้ในห้อง น่ากลัวมากนะ ใครที่อยากไปทำงานต่างประเทศก็ระวังด้วยนะ โอ้ยเหนียว ใหม่ดัดฟันแล้ว เหมือนว่า ตรงเนี้ย เหมือนซี่สุดท้ายอ่ะ กับอันที่สอง มันห่างออกจากกันไม่รู้เป็นไร มันเคลื่อนอ่ะ เหมือนใส่รีเทนเนอร์ทุกวันอยู่นะก็เคลื่อน ถ้าฟันไม่มีปัญหาเยอะอย่าไปดัดนะทุกคนมัน ทำให้ฟันเราไม่ มันสวยจริงแต่ว่า มันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมอะ แต่สำหรับไหมฟันไหมมันเกไง เลยแล้วก็ซ้อนกัน <laughs> พอไปดัดมันก็สวยขึ้นก็โอเคภูมิใจ ถ้าฟันมีปัญหา ก็ทำได้ สำหรับคนที่คิดว่า อยากดัดสวยๆเก๋ๆอย่าทำนะ แนะนำอย่าทำถ้าฟันไม่มีปัญหา ถ้ามีปัญหาแก้ไขให้ดีขึ้นโอเค เหมือนฟันใหม่มันซ้อนมันเกใช่ไหม พอเราดัดมันก็ดีขึ้นมันก็สวยฟันเราสวยขึ้น ก็โอเคปัญหาแค่นี้ก็คือ ได้ รับได้ แต่เขาเก่งจริงๆนะหมอฟัน ฟันเกซ้อนกัน เขาดึงมาให้มันเรียงกันสวยได้ เก่งมาก โอ้ยอิ่มมากแล้วนะคนกินเร็วมาก กินไม่หมด อิ่มแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องทัวร์อร่อยหนัวด้วยนะคะ บ๊ายบาย Love you all.